อย่าเจ็บอย่าจนนะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
อ้าว ที่ซื้อของเนี่ยเอามาจะเอาตั้งใจเอาลังให้ยาย อันนี้ขวด
ยายลงไปกินจ้ะ
ยายอวยพรหน่อย
ขอให้รวยรวย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนแม่
จ้าขอบคุณครับ
สาธุค่ะ
โอ้ย
ทำบุญให้แม่คุณเลย
ไม่ต้องออกแล้วมั้งตอนเย็นอ่ะ เดี๋ยวฝนตกอีกเดี๋ยวไม่สบายอีก
อย่าเจ็บอย่าจนนะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ